สวัสดีครับพี่น้อง เมนูเช้านี้ครับ ต้ม ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวทำเองครับ ครับ เตี๋ยวทำเองครับ ครับ ใส่หมูสับครับ กับพี่น้องเห็นไหม นี่ ร้อนๆ ครับ อร่อยครับ อร่อยครับ ใส่ผักคะน้าครับ น้ำซุปก็ สำเร็จรูปครับ ซื้อมาครับ ใส่หมูสับครับ อร่อยครับพี่น้อง